โอ้
โอ้ย เปิดกระจอเลยว่ะ
จอกระเป๋า ติดตำบักหุ่ง
สัก 200 เลย ไปแล้ว คือโตว่าให้เล่น
บ่รู้แล้ว ผมก็ยังบ่ได้ไปเลย
120 เลย
ตาเดียว ตาเดียว บ่เจ้าเรียบร้อยเลย เป็นไง
เขาให้เล่นอยู่ได้ละ หวาน หวานมาขอเล่นอยู่
เอ๊ะ
น้ำไหล ฝากไปมื้อหนึ่งฮอดบ่เจ้าว่าลูกน้อง
บ่เจ้า
ฮอดบ่เจ้านะ
มันพ้นแล้วแหล้ว บ่เห็นนำอ่ะ
เอาเข้าครับ
บ่เห็นนำจั่งใด๋ ไปนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
บ่
เมื่ออยู่นั่นสุธาน่ะ
ไอ้โลเขาเก่งโพด
เอาดำเด้อ ดำ ดำ ดำ
บ่ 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 แดง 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 แดง
แดง แดง
ชัดเจน
เบิ่งนี่
โอ้ บ่แล้ว
จักเม็ดแทงไปเนี่ย 4 เมตรเด้อ วิ่งเลย 4 เมตรเด้อ ต่อเขาเนี่ย
อีกเม็ดหนึ่งอะเด้
ห้าบ่
เหลือสองเลย
เอ้ย ผมจอดมาหามือ มือ
เอาแค่เม็ดหนึ่งครับ ตัดแล้ว
4 เมตร 4 เมตร
4 เมตรได้ก่อนเลย
ได้ แล้วแต่มึงเฮ็ดนะ อันเมียคืนกลับมาดีแล้วน่ะ นั่นเขาไปอีกเด้ คันข้างอ้ายโดดไอ้ก็บอกให้เขาไปอีกเด้ ข้างอ้ายโดดไอ้บอกให้เขาไปเด้
เราบอกแล้วนี่ก่อนนะ
เพื่อเขาท้องขาท้องอยู่เนาะ ก็บ่เอาตัวเนาะ ลอยเอาอยู่บ่สร้างรู้ บักนี้ก็พี่เลือก
ใส่นาฬิกายังไงมาเลย
ผู้ใดไปสะกิดเพิ่นละ ฮือ คือมาไวเด้อวะ
เขาอยากให้เป็นคนมีเวลาบ่
คือเหลื่อมม่งๆ เลยวะเนาะ
บ่อยาก บ่ค่อยมีเวลาบ่
159 เลยนะ
ตัวเอามาซื้อให้อ้อม
โอ้ เราเสื้อ จะขาดแต่เสื้อกั๊กเท่านั้นเด้น่ะ
มียังแสงเข้าตาเมื่อก่อนนั้นน่ะ
จักเม็ดแล้ว บักนั่นแทงจักเม็ดแล้วน่ะ แทงหลายแท้
บ่ได้ใส่แล้ว
มันเกิดมีเรื่องอย่างเงี้ยนะ มันก็มันเยอะ
เอ้ย
โอ้ย บ่ได้นอนเลยกว่ามันเรื่อง
อ่อนดอยตัว
มันยังแล้วซอกอะ
โอ้ย สิออกมาจากกัน อันนั้นจักหน่อยเนี่ยก็บอก ย่านขาว
โอ้กบแล้วให้ดู
โอ้ย คืออ่อนนะดูนี่ เอ้า
แดงบ่ให้อ่อนน้องกินเนี่ย
เออ
เขาพูดให้อ่อน
เอาไปศูนย์กลางเลย
ยากนะนี่
ยังเรา อยู่วะ
เอาเข้าไป นี่แล้วค่อยขึ้นไปพุ่น
เจ้ากันพอดี
บัดมากูมากับบักจันก็ได้ดอก
ก็ได้คุณนัด
เมื่อกี้นี่ก็เปลี่ยนพอดีแต่ว่าไม่ตีกันนะก็ลง
ไว้จะบ่าย 3 โมงครึ่ง
ผมบอก
ถึงว่า
ไปฟาดให้ไฟแดง
ใช่บ้าน ใช่บ้าน มาเนี้ย ละไม่เก่งกว่า
เบอร์สอง
โอ้มันเอาเลยเนี่ยตำแหน่งเนี้ย
เจ็บท้องนะวะ เออจะเบิ่งผิดดู
อันนี้
บ่เสียด้วย
เสียปากทันเซาอยู่ปะเนี่ย
บ่ เบิ่งโดนๆว่าจังไดก็เอาวะ
อย่าทานน้ำขาวแล้วเขา อืดเด้ท้อง
เออ
โอ้เรามัน
อันนั้นไว้นี่บักหลอดสีม่วงเหรอเนี่ย
แม่งเอ้ยหน่วยเก่งยังบัดนี้
อันนี้บักหลอดสีม่วงกับฟ้าเขาอย่างปะ
โอ้ยอ่อนดอยเนี่ย
ฮะยาอย่างที่เขาซื้อใส่กับนั่งกินอ่ะ เป็นยาเป็นถุงนะสี เนี่ยสีฟ้าแล้วสีม่วงแบบนี้เขาเรียกอย่างไร
บักคิมหันเนี่ยมึงมักยาเนาะมึงนี่เนาะ
บ่แม่นหมายถึงยาแก้เจ็บท้องห้องอืด ยาเป็นก้อนเออยาเป็นคอนนะ
แมงนะ
อันนั้นอยู่เขาไม่แพ้ข้อมือนั่นน่ะเนาะ
งานบ่ดื้อ
ซองว่าซองเก้าหรือซองอะไร
พอพอ
บ่ยังแล้วบ่ยังแล้ว
เออ
อ๊บโอ้ยนิดเดียว
ห้องอืดนะยาเป็นคอนนะ
สวัสดี
ไอ้หูตัวดี
เอ้ยเฮ็ดอิหยังไว้
ลงไป
เปล่า
ลงมีหูอีก
โอ้บอลบอลบอลลง
โอ้
ที่หัวกลางตัวนะ
เนี่ยขาว
โอ
เอ้ยหลงเสย้ว่ะ
ยยังมันอยู่วันนี้ ดำก้อนดำก้อนค่อยกินเหลือง
โอ้มาสวยเลย
ตำแหน่งขาวยังวะ ตัวแดงตัวไม่ต้องไปแทง
เจ็ดไปเบิ่งด้วยเจ็ดหน่วยน่ะ
มันแพง
เบิดน้ำตาลชิงอยู่
มันบ่ได้
โอ้เบิดน้ำตาล
โอ้ผ่านเลย
น้ำลาย
หาย
เนี่ยเขาไปอยู่ท่าน
ดีตัวให้กินเหลืองนะ
เสียนมาถือกันเนี่ย
เออแต่ตอนนั้นบ่ถือ ไม่รู้เอาเนี้ย
เฮ้ย
ห่วย
นี่
ว่างสัตว์
แทงถึงไว้ตัว
อย่าเป็นคนย่านเมียเห็นบ่กูเฮ็ดให้เบิ่งด้วยนะ
ยังคนด้านเมียบอก
เออ เมียว่าสั่นมือโต๊ะปั้วโลด
ป่วยนะ คือกลับไปเห็นครับครับครับอยู่
หัดย่านเมียโดดแม็กมันบ่ดี
ล้างให้เบิกแม็กไป
อืม
เอา
บริใส่ละ
เอา
เอาใส่บริใส่น่ะเขียวนะ
ล้างเครื่องเจ้าของ เอ้ยก็ดี
โอ้ย หาย
เดี๋ยวนกแม่
เอาลงอีกทีอ่ะ
ยืนเข้า
ขอบคุณ
ที่เฮามันบ่
เด้งดึง
หายแบบ ขอบคุณก็แพ้
บ่รู้แหละ
อีซิ่งไว้เออ
อยู่ยังเดือดแล้วกันนะ
ขอบคุณ
อยู่ยังเดี๋ยวเท่ากัน
โอ้โหเหลี่ยมนี่สุดยอดเลยว่ะ
เพราะ
อึ๊บ โอ้ เบิดเลย
โอ้ มี
ครบไปได้หมดเลยอยู่นะ แม่นเขาบ่ลงเลยนะ
แม่หลายว่ะ
ไอ้มันเห็นงูได้เหรอวะเนี่ย
ไม่ใส่โรเล็กมาแล้วแต่ว่ามันขึ้นมา
บ่ได้ใส่เสื้อกั๊กเพิ่น
โอ้โห
น่าเอาเลี้ยงนี่มาใส่อีกดิ
มัน
ลงมานะ
มีตาเว้ย ตาเว้ย สัตว์
ว่าเรากันบ่แม่นว่ะ
เอา มันลองนี่ มันลอง ว่ามันลองเหี้ย
เจ็บปากนี้ขาวไปซื่อๆ นะ
บ่ใส่แต่เสื้อ ซื้อได้ บ่เสื้อกั๊กซื้อได้น่ะ
ใส่เสื้อกั๊กบ่สบายใช่บ่ โอ้ย
ว่ามันกันแล้วเลยนี่ก็ได้
เอาแพงเนี่ย
ไปยัง
เบ็ดแล้ว
สอนบ่แม่นกูมึง สอนบ่แม่นเนาะ
ว่า
อันนี้ไก่บิ๊กแม่นกว่าว่ะ
เนี่ยมันสุดทำงาน
ผมเอามือหนึ่ง มือสองมาสอบอยู่
เจ็บกันเรื่องขาวไปซื่อๆ นะ
มันก็วิ่งไม่ เอายิงจังได๋
แทงแฮงแท้ลูกนี่แม่
รอดตาย
แทงซึบเข้าไปก็ลงแล้วนะ
โอ้
แทงอหย่างพิลึกพิโลเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเพื่อนอยู่นี่ไหม ว่างว่าเลยหลวงปู่ยางใส่กูบอกไอ้สัตว์
เออ อย่าเสียงดังใส่กล้องนะแม่
บ่สุภาพเขาบอกอีกเด้กล้องน่ะ
บ่สุภาพเข้ากล้องเลย
เอ้า เช็ค
คุณแอนิมอลตัวอะไรเปล่าอ่ะ คุณแอนิมอล
คุณน่ะแอนิมอลอะ
เสีย
เตะไว้
เออ เอาไปทิ้ง
คันเขียว
กันบ่ได้ดำ ลงเก่าดำกันนะ เสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บ คุณอะ ขาวไปอยู่คุณอะ ตีซิ่ง
ได้เรียบร้อย
ตีซิ่งเป็ด
ตั้งขากล้องแล้ว
โอ้โห เสร็จ
โอ้
เอาว่ะ
เบิดไม่เดียว
เออ